ลงบ้านไหมลงบ้านไหม
เออวันนี้เราก็ที่หนึ่งไปรอบหนึ่งแล้ว
แล้วก็รอบเดียวแค่นั้นแหละ
เออใช่เมื่อกี้ถือว่าแบบเป็นเรื่องรา
บ้าน
ใช
วดีๆที่เกิด
มี
่
ขึ้นไง
ห้าหลังบ้านมีห้าหลังนะทุกคนบ้านมีห้าหลัง
อ่ะ
บ้านมีห้าหลังขอเขียว
มีคนลงนะ
แต่คนลงหลายคน
ขอหลังเขียว
มาแล้วด้วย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 
โอ้โหบ้านว่างให้เช่า
จริงเหรอจีน่าเห็นแล้วเหรอ
อยู่บนเขาค่ะวิ่งมาทางบ้านเราเลยใครอยู่บ้านเดียวกับหนูเนี่ยตายแล้ว
เอาเฮียแล้ว กูนี่แหละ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 
ตายแล้วปืนไม่มีปืนไม่มีเลยปืนโบแฮกเลย my god oh my god oh my god
โอ้ my god
มาไหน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 ไปไหนแล้ว
หนูได้ยังอ่ะหนูได้แล้วเหรอ
หนูได้หนูเอาลูกซองมาก่อนหนูไม่สนใจอะไรตอนนี้
ทุกคนมาอยู่กับฉันมาอุ้ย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 
เฮ้ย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 คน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 ดื้อ
ไหนไหนไหน
เออนี่โอ้ยเหี้ยมันตายไวจังวะ
ก็
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
นี่
ทำไมมันตายไว
สัตว์
เทพเจ้าปะเนี่ย
อุ้ยใครยิงกู
หลายนัดจัดเลยอะไอ้สัตว์
อุ้ยเยอะมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
หมดแม็กหมดแม็ก มีเต็ปมันมีตรงไหนอีกวะ
หมดเรื่องแล้ว
ยายขอได้ไหมขอเก็บได้ไหมขอเก็บได้ปะอุ้ยยายยิงเสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำ
อ่ะ หมดแม็ก ขอเก็บของก่อนแป๊บนึงนะไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน ขอน็อกขอน็อกขอน็อก เออ
อะไรกัน
ล่าสุดต้องขอค่าแบบขอศัตรูกันแล้วนะ
ขอศัตรู
เฮีย ยายหนูน็อกก็ยายไปกินไปโดยก่อนได้ไงทำไมไม่ต่อคิววะ
เอาอย่าขอโทษอย่าอยู่ใกล้
เนี่ยเห็นยังทุกคนเห็นนิสัยยัง
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย
สัตว์เราเริ่มลั่นน้อยลงแล้ว
โอ้
ก็เลยแบบ
เฮ้ย
ไอสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโดนระเบิด
เอ้ย
โอ้ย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 
ตัวแดงเลย
อยู่หลังหินค่ะ
ยาย
ไอสัตว์เอ้ย
ยายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กูจะบวกซะหน่อยมันมาคนเดียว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 ยิงมันให้ได้
โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยชิบหายมัน
มันมาหนึ่งเก็บสี่ไม่ได้นะมันมาคนเดียวมันมาคนเดียว
ใช้ปืนอะไรวะ
สองคน
ยิงมันให้ได้นะ เอาเหรอสองคนเลยเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเห็นไหม
ไม่ได้หลังหิน
หลังหินเหรอกูจะไปถ้ากูไปจะ
เข้ามาเข้ามา
โอ้ oh my gosh
น็อกน็อกน็อกอีกคนนึงอยู่ไหน
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเห็นว่ามันมาคนเดียว
อ่ะเดี๋ยวครูรถช่วยจีน่าก่อน
oh my gosh
ยายตรงพอแล้วพอ
โอ้ยเอา
กูแคปก่อนนะกูแคปก่อนเซนนี้อีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีสองคน
โอ้ ย
อ๋อเฮียสองคนที่แต่งตัวเหมือนกัน
เลย
มันไม่ได้มาคนเดียวยายสองคนแต่งตัวเหมือนกัน
เออเยี่ยมยอด
ขอแปดเดียว
แม่งนึกว่าคนเดียว